ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับของ เอ่อ ระเบียบหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับ การทำงานครับ บ่แม่นการแสดงเด้อครับ เป็นการทำงานครับ ถึงจะสามทุ่มก็เอิ้นว่าการทำงานเนาะครับเนาะบ่แม่นการแสดง ถ้าว่าการแสดงต้องถ่ายไลฟ์สดหน้าเวทีจั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าการการทำงานของศิลปินเอาง่ายง่ายการทำงานของนักดนตรีผู้อยู่เบื้องหลังจั่งซี้ครับ ก็สิก็สิถ่ายอยู่บนเวทีนะครับ สิบ่ได้ไลฟ์สดอยู่ข้างล่างนะครับ ก็สิว่าเป็นก็สิว่าเป็นการทำงานของศิลปินของนักดนตรีครับของแดนเซอร์ว่าจั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าคันว่าการแสดงนี่ต้อง ต้องต้องเสียงต้องภาพต้องดีนะครับสำหรับผมนะ ถ้าว่าไลฟ์สดการแสดงจั่งซี้ต้องเป็นภาพเสียงต้องดี ไฟต้องได้จั่งซี้ครับ แต่ว่าของผมเป็นไลฟ์สด เอ่อ เป็นการทำงานของศิลปินนะครับ ของทีมงานระเบียบว่าไปครับ ขอบคุณพี่นิกรครับ ขอบคุณครับ ผมจะไลฟ์สดอีกทีนะครับ อ่า เอ่อ สองทุ่มห้าสิบครับ สองทุ่มห้าสิบเข้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อผู้ใดบ่เคยเข้ามาเบิ่งสองทุ่มห้าสิบนะครับ ผมจะไลฟ์ไปถึงจนถึง อ่า โดยประมาณก็ห้าทุ่มครับ โดยประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะครับ จะลงไลฟ์ตอนนั้นครับ อ่า จะไลจะไลฟ์สดอีกทีหนึ่งก็สองทุ่มห้าสิบจนถึงห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ ถ้าไลฟ์ตอนนี้ผมมาไลฟ์ อ่า ทดสอบ อ่า อินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าพอ พอได้บ่ พอไลฟ์ได้บ่ครับ ไลฟ์สดการทำงานนะครับ บ่แม่นการแสดงเด้อครับ
จะไม่ได้ดูหมอลำ
ครับ อ๋อ เหยียบได้เลยครับ เสื่อบ่ต้องเกรงใจครับ <laughs> เลาก็บรรจง <laughs> ย่างหลบสาดครับ เหยียบได้เลยครับ เสื่อครับ ครับคานสลิงนะครับ วันนี้พี่ท็อปมาไหม ได้ข่าวว่ามื้อนี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะลำได้บ่ จะได้ลำบ่ หรืออาจจะมาร้องแค่คอนเสิร์ตก่อน อันนี้ยังบ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าข่าวบ่แม่นข่าวดอก <laughs> จักสิว่าจั่งใดเขาเจ้าก็บอกมาจั่งซี้ครับ ก็ทีมงานนำกันก็ว่าจั่งซั้น แต่ว่าบ่รู้ว่าเรื่องขึ้นลำเรื่องนี่บ่รู้ว่าพี่เขาจะไหวบ่ เพราะว่าหลังก็แอดมิดมาเนาะครับเนาะ ก็น่าจะ ก็น่าจะ ก็น่าจะหนักอยู่คันว่าแอดมิด ที่อยู่วง วงไหน ระเบียบครับ ระเบียบวาทะศิลป์ครับ นี่ครับตามป้ายเลยครับผม เก็บบัตรบ่ บ่ บ่ บ่เก็บครับ งานฟรีครับ ได้ข่าวว่าพี่ท็อปมานี่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะขึ้นลำบ่ ได้ข่าวอีกแล้ว <laughs> มื้อนั้นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> สรุปพี่แกทันได้อั่นหายดีอยู่ <laughs> ผู้ใดบ่มาบอกผม <laughs> นายดี เบิ่งทางเกาหลีเด้อครับ ป๊าด สวัสดีครับ วันที่สิบเจ็ดมาอุดรครับ เจอกันเด้อครับเด้อ พี่เป็นนักดนตรีแม่นครับ ผมเป็นนักดนตรีครับ เป็นมือกีตาร์ครับ เป็นมือกีตาร์ครับ ผมจะอยู่หลังตรงนี้ครับ หลังฉากตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ นี่ครับ ตรงปลายนิ้วผมเลยครับ ผมจะอยู่หลังฉากตรงนี้ ถ้ามองอยู่ข้างล่างก็มอง มองอยู่ตรงนี้ครับ มองขึ้นไป เห็นผมเลยยืนดีดอยู่หั่นแหละครับ ทักทายกันได้ครับ อิ่มร้อยจักเครื่องขวดก็ได้หน้าเวทีครับ <laughs> อิ่มร้อยจักเครื่องขวดป้อนให้ผมก็ได้ครับหน้าเวที แต่ละมื้อนี่อยากนอนบักคัก <laughs> อาเที่ยอยากนอนเล่นพิษมาเนี่ย โอ้ย นายดิ เอาเกิดอิหยังขึ้น ไฟดับแล้วครับทางพี่ครับ ไฟตกน่าจะไฟบ่พอบ่ ไฟตกไฟดับ มืดตึ๊ดเต๋อมืดหมดแล้ว มืดหมดแล้ว <laughs> ว่านมืดทางเดียว เจน มาแล้วครับ พี่น้ำมา เพิ่น เพิ่นมาแต่อั่นเว้นๆพู้นนี่ครับ เอื้อยเลา เลา เลามาตั้งแต่น่าจะ โอ้ น่าจะสี่โมงเย็นหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นต้องตั้งร้านนะครับ อยากเห็น เห็นพี่น้ำบ่ หรือเห็นผู้ใดน้อ เจน้ำรถตู้ซิ่งธนากร อ๋อครับ โอ้ ผมคือสิไปบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าผมบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไส มื้อนี้ครับ คืนหนึ่งหนึ่งได้คืนละพันบ่ครับนักดนตรีแต่ละคน แต่ละตำแหน่งบ่เท่ากันเด้อครับ แต่ละตำแหน่งไม่เท่ากันครับ ค่าแรงแต่ผมเปิดเผยบ่ได้เด้อครับ <laughs> ผมบ่บอกนะครับบ่บอกว่าหลักใดพร้อม <laughs> ผมขออภัยด้วยครับ อาจจะสงวนไว้แต่อาจารย์แต่ละท่านนะครับ อ่าได้บ่เท่ากันนะครับ <laughs> อาจจะอ่าตำแหน่งอ่าอาจจะได้บ่เท่ากันนะครับ แต่บ่ผมบ่ขออภัยสงวนบ่บ่เป็นตัวเลขนะครับ ขออภัยครับ ถ้าอยู่หลังไมค์อาจจะบอกได้ครับ แต่อันนี้ในไลฟ์สดผมขออภัยด้วยครับเด้อขออภัยหลายๆครับ ผมบ่ขอบอกเป็นตัวเลขเด้อครับ ขออภัยครับ อาจจะอ่าผมเกรงใจอ่าทีมงานแต่ละแผนกนะครับ อาจจะสงวนไว้ให้เพิ่นเนาะเอาคือโอ้ <laughs> บ่ทันได้เล่นแต่ว่ามีคนอยู่หน้าร้านจั่งซี้บ่ครับ เป็นจั่งซี้แทบจะทุกงานนะครับ ผมเข้าใจถูกบ่คอมเมนต์พี่ พี่ พี่ตอง พี่ต้องบ่ครับ พี่ตองบ่เอ้ยบ่แม่นโอ้บ่แม่นขออภัยครับ ผู้ใดน้อน่ะเอ้ยพี่ตองนั่นล่ะถูกแล้วครับ <laughs> ผมเข้าใจถูกบ่ระวังแบตหมดเด้อครับอ๋อเดี๋ยวอั่นผมชาร์จนะครับ แบตตอนนี้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อเอมาน่าจะมาแล้วครับ แต่ว่าบ่รู้พ่อแกจอดรถอยู่ไหนนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมาแล้วครับ ผมขออนุญาตลงไลฟ์แหน่เด้อครับเด้อขอกุหลาบผู้ละดอกแหน่เพื่อเป็นกำลังใจครับไลฟ์สามทุ่มนะครับหน้าเวทีคนคือน้อยแท้เอ้าโอ้อย่าว่าน้อยเถอะครับนี่ ยังบ่แสดงอยู่ครับพู้นน่ะขอบคุณแม่ตู้สุรินทร์ครับขอบคุณครับกำลังใจครับ คนน่ะน้อยอยู่ครับ แต่ว่าสาดนี่เต็มหน้าร้านครับ คนน้อยอยู่ครับ คนถ้าว่าน้อยบ่ก็ยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่าคันยังมันบ่อาบน้ำอยู่ <laughs> อาบน้ำขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ครับ ขอบคุณครับ ขอบขอกุหลาบผู้ละดอกครับขอบคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดการทำงานของศิลปิน ให้เบิ่งนะครับ อาจจะเป็นการทำงานนะครับบ่แม่นการแสดงเนาะครับเนาะ สิได้ขึ้นฮ้านไปขนของแล้วครับ ก่อนลง <laughs> ไลฟ์นะครับขอกำลังใจผู้ละดอกนะครับ <laughs> ก่อนสิลงไลฟ์นะครับ สิได้เจอกันสามทุ่มนะครับสองทุ่มห้าสิบ ก็สิได้ขนเครื่องดนตรีแล้วครับหมู่เพิ่นขนแล้วสองสาม ขอบคุณแม่ตูสุรินทร์ครับ สองสามทุ่มบ่มีฮอดหม้องสินั่งจ้าแม่นครับ แต่เบิ่งครับเดี๋ยวผมมาไล่เบิ่งตอนสองทุ่มห้าสิบหรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอ ขนเครื่องดนตรีทำงานช่วยเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีด้วยกันก่อนนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ครับ พ้อกันนะครับ สองทุ่มห้าสิบครับ